สนับสนุนรายการโดย Supersports Number One Sports Store in Thailand
สวัสดีครับกลับพบกับผมนะครับนิวชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersport ครับรายการที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับกีฬาสุดโปรดยอดฮิตในดวงใจของซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับและซุปตาในวันนี้ของเราครับเป็นนักร้องสาวสไตล์ป๊อปร็อกครับพี่พันช์วรการครับ
ต้องส่องกระจกแต่เช้า ทุกวันยืน
เราไปดูกันนะครับว่าพี่พันช์วรการจะมีกีฬาสุดโปรดในดวงใจเป็นกีฬาอะไรไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พันวรการค่ะ ในช่วงนี้นะน่าจะเป็นว่ายน้ำเพราะว่ามันได้ฝึกการหายใจนะบางทีเราแบบดำน้ำนานๆแล้วก็ผุดขึ้นผุดลงแล้วก็ได้กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยทำให้ปอดเราแข็งแรงดีด้วย
เมื่อนักร้องสาวเสียงดี เอ่ยมาขนาดนี้มีหรือนิวชัยพลของเราจะพลาด ช่วงหน้าเป็นเทคนิคอะไร อย่าพลาดครับ
และตอนนี้ครับผมอยู่ที่สระว่ายน้ำครับแน่นอนมาเล่นกีฬาว่ายน้ำนั่นเองแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับโค้ชนะครับนาวาตรีสมานครับสวัสดีครับ
นาวาตรีสมานขจรสมบัติหัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาว่ายน้ำเยาวชนบางนาและหัวหน้าผู้ควบคุมสระว่ายน้ำภูติอนันต์สอง
รวมถึงน้องนาตาลีด้วยครับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ครับนาวาตรีสมานครับมีอะไรมาแนะนำผมแล้วก็คุณผู้ชมครับ
ขั้นตอนครั้งแรกนะครับ ก็จะขอแนะนำว่าก่อนจะไปเล่นน้ำหรือว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้ชายต้องเตรียมอะไรบ้างผู้หญิงเตรียมอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
สำหรับ Sport Weapon วันนี้มาเอาใจคุณผู้หญิงหุ่นอวบโดยเฉพาะกับการเลือกชุดว่ายน้ำให้เหมาะกับรูปร่างของตัวเองชุดที่เหมาะกับสาวรูปร่างตุ้ยนุ้ยเห็นจะเป็นชุดวันพีซการเลือกคอวีจะช่วยให้ความรู้สึกว่าช่วงบนเรียวขึ้นและถ้าจะให้เหมาะควรเลือกชุดที่มีเสริมยางยืดเพื่อกระชับบริเวณหน้าท้องรู้เคล็ดลับแล้วก็อย่าอายไปว่ายน้ำกันเลย
ผู้ชายก็มีชุดว่ายน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีกางเกงนะครับ
ครับ กางเกงก็มีหลายแบบ
หลายแบบนะขาสั้น
มีทั้งขายาวแบบผมก็ได้
ใช่ครับ
ขาสั้นก็ได้
ใช่ครับ
แล้วเราใส่กางเกงบอลไปว่ายน้ำไม่ได้ครับอาจารย์แบบใครเขาบอกว่าเกงบอลได้ไหมเหมือนกัน
มัน มันผิดประเภทนะครับแล้วมันจะหลุด นะครับมันหลวม
อ๋อมันจะหลุดแล้วมีอะไรครับสำหรับผู้ชาย
แล้วก็เสื้อแต่ผู้ชายนี่ส่วนมากก็จะเป็นนักว่ายน้ำกีฬาหรือไม่ต้องใช้นะครับ
ไม่ต้องใช้ครับผมแล้วก็มาถึงอีกสองอย่างครับอาจารย์ครับนี่คือหมวกหมวกว่ายน้ำ
นะครับ ครับ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือแว่นตา
แว่น นะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ไม่งั้นเราลืมตาในน้ำไม่ได้แน่นอน
ครับ ส่วนของผู้หญิงนะ
ครับ
ความจำเป็นคือชุดว่ายน้ำนะครับแล้วก็หมวกนะครับแล้วก็แว่นนะครับ
ครับ อ่า หมวกนี่จำเป็นมากสำหรับผู้หญิงแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าส่วนมากผู้หญิงจะผมยาว
ผมอ่า
นะครับผมยาวแล้วก็ผมหลุดร่วงไปในมอเตอร์เข้าไปไปในถังกรองถังพักฟิลเตอร์จะทำให้อุดตันนี่เร็วนะ
ครับ อ๋อ อันนี้เป็นกฎของสระว่ายน้ำ
ครับ
โดยทั่วไปเลย
ทั่วไปเลยครับ
ครับผม ทั้งหมดนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์
ครับพื้นฐาน
ที่ใช้สำหรับกีฬาว่ายน้ำ
ครับ
อาจจะมีนอกเหนือจากนั้นในการฝึกเวลาว่ายน้ำอาจจะเป็นโฟม
โฟม
ที่ไว้สำหรับเกาะไว้เตะขา
ใช่ ครับ
ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นกีฬาว่ายน้ำนั่นเองครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณโค้ชสมานมากๆแล้วก็น้องนาตาลีด้วยครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และครั้งหน้านะครับผมจะเป็นกีฬาอะไรของซุปตาคนไหนติดตามให้ได้ครับผมกับผมนิวชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersport ตอนนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ